Presented by หมูกระทะชาวร็อค
เนี่ยนะครับ อันนี้เพิ่งเอาวางตะกี้เลยนะครับ วางคือผมยังตั้งเนี่ย ตั้งกล้องได้ กี่นาทีเนี่ย สามนาทีนะครับ คายฟองให้ได้เห็นกันทันตาเลยนะครับ เป็นเส้นขึ้นมาเลย เห็นไหม ตรงเนี้ย ตู้นี้ตั้งแต่ตั้งมาจำไม่ได้น่าจะเกือบปีหรือเปล่าไม่เคยเห็นไม้คายฟองเลยนะครับตู้นี้ โอ้โห เป็นที่ไฟจริงสุดยอดจริง
ชาวร็อคบอกไม้น้
สวัสดีครับนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านมาทำการ DIY ไฟนะครับซึ่งโปรเจกต์ของผมเนี่ยเป็นไฟไม้น้ำนะครับสำหรับที่ผมทำอยู่ณตอนนี้นะครับเป็นสำหรับขนาดตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาแชร์ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้นะครับในการทำแล้วก็รวมไปถึงวิธีทำด้วยนะครับซึ่งผมได้ลองผิดลองถูกมาใช้คำว่าลองผิดลองถูกไม่ได้ฮะต้องใช้คำว่าลองผิดลองแพงนะครับมันก็อยากทำนะครับไม่ลองก็ไม่รู้นะครับฉะนั้นในคลิปนี้ผมก็จะมาแชร์เป็นวิธีที่ผม ลองผิดลองถูกจนคิดว่านะตอนนี้แหละโอเคที่สุดแล้วนะครับในการใช้ก็อ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกันนะครับก็เป็นว่าผมขอแนะนำอุปกรณ์ต่างๆก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับก็เป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอแบ่งเป็นสองส่วนแล้วกันนะครับเป็นส่วนที่เป็นส่วนในของเรื่องอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของเครื่องมือช่างนะครับอ่ะเอามาเริ่มจากที่พระเอกของเรานะครับที่จะใช้ก็คือไฟนะครับก็ไฟที่จะใช้ตัวนี้ผมจะใช้เป็นตัว WRGB นะครับขนาด สิบสอง วัตต์นะครับเป็นสี่ Channel ก็คือมีสี่สีอยู่ในหลอดเดียวนะครับนะครับในส่วนของสเปคต่างๆนะฮะก็สามารถย้อนไปดูในคลิปที่แล้วของผมนะครับอันนั้นผมจะลงลึกไว้เลยว่า มันมีคุณสมบัติยังไงมีสเปกตรัมที่เหมาะกับการสังเคราะห์แสงของพืชในระดับไหนนะครับอันนี้คือหลอดที่จะใช้ก็จะในคลิปนี้ก็จะไม่ลงรายละเอียดสำหรับตัวนี้เยอะแล้วกันนะครับซึ่งตู้ยี่สิบสี่ผมจะใช้ทั้งหมดสิบหลอดนะครับรวมกันก็จะเท่ากับมี แอล อี ดี ทั้งหมด สี่สิบ เม็ดนะครับขาวแดงเขียวน้ำเงินนะครับทั้งหมดรวมกัน สี่สิบ หลอดนะครับเพราะว่าในหลอดหนึ่งมันมีสี่เม็ด แอล อี ดี นะครับผมอันนี้คือในส่วน แอล อี ดี ต่อไปนะครับก็เป็น driver นะครับ driver อันนี้ก็ จะมีอธิบายไว้ในคลิปที่แล้วเช่นกันนะครับว่ามันมีคุณสมบัติยังไงทำอะไรนะครับ อันนี้ผมก็จะไม่ลงลึก นี่นะครับ driver ผมก็จะใช้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับใช้ทั้งหมดสี่ตัวโดยการที่จะต่อ driver แต่ละตัวเนี่ยแยกตามสีนะครับ W R WRGB นะครับตามสีเลยนี่ผมเขียนไว้นะครับทีนี้ต่อมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นโครงอลูมิเนียมนะครับสำหรับทำเป็นโครงเป็นตัวโคมของไฟนะครับนี่ผมจะใช้เป็นอลูมิเนียมที่มีความหนา หนึ่งจุดห้า มิลนะครับคือหนาที่สุดเท่าที่มีละเป็นรางอลูมิเนียม นะครับมันจะเป็นรางสำหรับทำประตูครับโครงประตูนะครับตรงนี้เขาจะเรียกว่ากล่องเรียบนะครับตัวนี้กล่องเรียบส่วนตัวนี้เขาจะเรียกว่าตบเรียบนะครับขนาดความหนา หนึ่งจุดห้า มิลนะครับเป็นขนาดที่หนาที่สุดที่มันมีนะครับส่วนขนาดหน้ากว้างตรงนี้นะครับก็คือเนี่ยจากเนี้ยมาถึงเนี้ยก็คือขนาดสี่นิ้วนะครับหรือว่าสิบเซนนะครับตัวนี้ก็สี่นิ้วหรือว่าสิบเซนเหมือนกันนะครับอันนี้ผมใช้เป็นสีเทานะครับเป็นอลูมิเนียมที่ไม่ชุบสีนะครับจริงๆวัตถุประสงค์ตอนแรกเลยที่ผมตั้งใจผมจะเอาเป็นสีดำนะครับตามสไตล์ชาวร็อคแต่ว่าผมลองไปจับดูแล้วหนึ่งคือสีดำมันจะ เป็นการชุบสีอ่ะแล้ววัตถุประสงค์ที่เราต้องการก็คือเราต้องการเอามาระบายความร้อนนะครับเพื่อทำหน้าที่แทน heat sink นะครับฉะนั้นเอาเป็นสีเทาธรรมดาสีอลูมิเนียมแบบว่าไม่มีการชุบนะครับตัวเนี้ยมันจะไม่ต้องผ่านเขาเรียกว่าผ่านสีก่อนนะอย่างสมมุติเราแปะหลอดลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถนำความร้อนใต้หลอดออกไปผ่านอลูมิเนียมไปได้เลยนะครับก็สังเกตง่ายๆพวก heat sink นะครับไม่ว่าจะเป็น heat sink ในคอมพิวเตอร์หรือว่าเป็น heat sink ที่อยู่ในพวกเครื่องเสียงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับมันก็จะเป็นทำมาจากอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับมันจะเป็นสีเทาอลูมิเนียมแบบนี้แหละนะครับไม่ใช่ที่ไม่ใช่พวก heat sink ทองแดงนะมันก็จะเป็นอลูมิเนียมแบบนี้นะครับเนี่ยนะตอนแรกผมจับดูเย็นมากนะฮะเพราะในห้องเปิดแอร์นะครับมันก็เย็นนะมันดูดความเย็นนะครับฉะนั้นมันจะนำความร้อนได้ดีเอาแบบสีเดิมๆมานี่แหละแจ๋วแล้วก็เวลาตัดนะฮะถ้าเป็นสีดำถ้าเราตัดออกหรืออะไรเงี้ย มันก็จะเห็นเป็นสีเทาสีอลูมิเนียมอยู่ดีเวลาเราตัดออกนะครับมันจะเห็นดำแค่ข้างนอกนะครับแต่นี้พอตัดก็มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับมันไม่มีสีเป็นเนื้อของมันเลยนะครับต่อมาอันนี้ก็จะเป็นพัดลมนะครับเป็นพัดลม สิบสอง โวลต์นะครับขนาดหน้ากว้างนะครับอ่าหกมิลเอ้ยหกเซนนะครับขนาดหน้ากว้างหกเซนหรือว่าสองนิ้วครึ่งนะครับบางร้านเรียกไม่เหมือนกันบางร้านก็สองนิ้วครึ่งบางร้านก็หกเซนนะครับแล้วแต่เวลาเราไปซื้อนะครับก็นี่ผมจะใช้สองตัวนะครับแล้วก็เพื่อความสวยงามนะผมก็จะติดตะแกรงตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับด้านบนต่อมาก็จะเป็นตัว switching นะครับหรือ power supply ในการที่จะแปลงไฟบ้านกระแสสลับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับให้มาเป็นไฟสิบสองโวลต์เพื่อเลี้ยงพัดลมนะครับในกรณีนี้ผมจะใช้เป็น switching ไปเลยนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็จะใช้ขนาดสามแอมป์นะครับสิบสองโวลต์สามแอมป์จริงๆไม่ต้องถึงก็ได้นะฮะใช้หนึ่งแอมป์ก็พอเพราะว่าพัดลมพวกนี้น่าจะตัวละ ศูนย์จุดกว่าแอมป์นะครับหนึ่งแอมป์ก็ขับได้สบายแต่ว่าพอดีไอตัวสามแอมป์ราคามันพอๆกันหนึ่งแอมป์ผมก็เลยเอาสามแอมป์ไปเลยนะครับแอมป์เยอะแอมป์เยอะกว่าอุปกรณ์ไม่มีข้อเสียอะไรนะครับยิ่งดีซะอีกนะครับเพื่อที่ว่ามันเวลาการใช้งานมันจะไม่ได้ฝืนตัวนี้มากไปเพราะว่าอุปกรณ์ที่ต่อพ่วงมีแอมป์ใช้แอมป์ไม่เยอะตัวนี้มันก็จะทำงานไม่หนักมากนะครับกลับกันแต่ถ้าแอมป์น้อยและอุปกรณ์ที่ต่อพ่วง มีแอมป์รวมกันเยอะกว่าตัวนั้นมันจะทำให้ตัวที่ขับไฟเนี่ยร้อนนะครับทำงานหนักร้อนนะครับแล้วก็จะพังได้ง่ายนะครับฉะนั้นผมใช้เป็นตัวนี้ไปเลยแต่จริงๆมันก็จะมีพวกอะแดปเตอร์ที่เป็นอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นอะแดปเตอร์แปลงสิบสองโวลต์เหมือนกันนะครับต่อมาก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับอันนี้ผมเอาแบบสวิตช์สามขานะครับสวิตช์สามขาเป็นแบบมีไฟนะครับเวลาเปิดปุ๊บจะมีไฟติดและเวลาปิดก็จะไฟดับนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของน็อตนะครับน็อตจะใช้สอง สองไซส์ครับสองขนาดนะครับตัวแรกก็จะเป็นน็อตขนาดสามคูณสิบมิลนะครับเป็นน็อตเกลียวที่มีตัวผู้ตัวเมียนะครับเป็นน็อตเกลียวละเอียดนะครับตัวนี้จะใช้ในการสำหรับยึด driver ยึดล็อก driver ตรงนี้นะครับแล้วก็อีกไซส์หนึ่งที่จะใช้ก็คือน็อตขนาดสี่คูณยี่สิบมิลนะครับเป็นเกลียวละเอียดแบบมีตัวผู้ตัวเมียเหมือนกันตัวนี้จะเอามาไว้ยึดพัดลมนะครับยึดพัดลมตัวนี้นะครับด้านบนนะครับใช้น็อตสองไซส์นะแล้วก็อันนี้ครับอลูมิเนียมตรงนี้ผมลืมพูดถึงอันนี้ผมเอามาปิดด้านข้างนะครับเขาเรียกอลูมิเนียมฉากนะครับแล้วต่อมาก็คือในเรื่องของอะคริลิกนะครับอันนี้อันนี้เป็นขาอะคริลิกนะครับฝั่งฝั่งตัวนี้ก็จะเป็นอะคริลิกใสความหนาสามมิลนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับเป็นอะคริลิกใสความหนาสิบมิลนะครับปัดเงา รอบด้านนะครับนะครับตัวครอบปิดหลอดไฟก็จะเป็นอะคริลิกฝ้านะครับเรียกว่าอะคริลิกฝ้าหรือบางท่านก็เรียกอะคริลิกขุ่นก็แล้วแต่นะครับก็เป็นขนาดความหนาสามมิลแล้วก็ตัวนี้จะเป็นอะคริลิกดำเพื่อปิดปิดแสงไฟไม่ให้มันแยงตานะครับความหนาสามมิลเช่นกันนะครับแล้วก็ต่อมาคือสายไฟนะครับสายไฟปลั๊กนะครับสำหรับที่จะเอาไปต่อไฟบ้านนะครับก็ตัวนี้ผมเพื่อความสวยงามผมซื้อลูกยางร้อยสายมาด้วยนะครับเนี่ยนะฮะจะเป็นแบบนี้นะครับก็เพื่อความสวยงามเวลาเราร้อยเข้าไปเนี่ยฮะ ร้อยเข้าไปแล้วเราก็จะมีลูกยางตัวนี้ปิดนะครับมันจะได้ดูเรียบร้อยนะครับดูงานดูเรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็ต่อไปจะเป็นสองตัวนี้นะครับตัวนี้เขาจะเรียกว่า heating plaster นะครับตัวนี้ก็จะใช้ในการทาหลอดนะครับในการยึดติดหลอดนะครับมันมีคุณสมบัติเป็นกาวแล้วก็สามารถนำความร้อนไปในตัวด้วยนะครับเราใช้ตัวนี้ติดแทนกาวนะครับแล้วก็มันจะนำความร้อนจากตัวหลอดเนี่ยไปสู่อลูมิเนียมได้ได้ดีขึ้นนะครับเป็น heating plaster นะครับตัวต่อมาก็จะเป็นกาวซิลิโคนนะครับอันนี้ผมใช้เป็นแบบกาวซิลิโคนไม่ได้ใช้เป็นซิลิโคนทั่วไปนะครับเพราะว่าหนึ่งมันมีคุณสมบัติคือมันแห้งเร็วนะครับเพื่อที่จะเอามาใช้ในการยึดติดอะคริลิกเข้าด้วยกันแล้วก็ยึดติดอะคริลิกเข้ากับอลูมิเนียมนะครับตัวนี้เป็นกาวซิลิโคนนะครับโอเคอุปกรณ์ต่างๆก็น่าจะหมดแล้วล่ะทีนี้มาดูในส่วนของเครื่องมือช่างนะครับผมขอเริ่มจาก ชุดดอกสว่านก่อนละกันนะครับต้องมีทั้งหมดห้าตัวนะครับที่ผมใช้ต้องมีทั้งหมดห้าตัว ดังนี้นะครับเดี๋ยวจะไล่ไปทีละ step เลยอ่ะตัวแรกเล็กสุดนะครับนะครับตัวแรกนะครับดอกแรกเป็นขนาดหนึ่งทับแปดนะครับหนึ่งทับแปดผมไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นไหมนะครับมันผมพยายามโฟกัสแล้วมันไม่ได้นะครับแต่เป็นดอกสว่านบอกเขาว่าดอกสว่านขนาดหนึ่งทับแปดนะครับดอกเจาะเหล็กนะครับดอกแรกตัวนี้จะเอามาไว้ใช้สำหรับเจาะเพื่อยึดน็อต driver นะครับยึดน็อตตรงนี้ เดี๋ยวนะฮะยึดน็อตตรงนี้นะครับอ่านะครับในส่วนของดอกที่สองนะครับจะเป็นขนาดห้าทับสามสองนะครับดอกเจาะเหล็กห้าทับสามสองตรงนี้จะมาใช้ไว้สำหรับเจาะยึดพัดลมนะครับยึดน็อตใส่น็อตพัดลมตัวนี้นะครับนี่ ยึดใส่ตรงนี้นะครับ ดอกที่สองดอกที่สามนะครับก็จะเป็นดอกขนาดสิบมิลนะครับดอกเจาะเหล็กขนาดสิบมิลตัวนี้จะมาใช้สำหรับเจาะเพื่อ ใส่ลูกยางนะครับร้อยสายไฟนะครับทีนี้ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ hole saw นะครับ hole saw เห็นนะฮะ hole saw ตัวแรกจะเป็นขนาดสิบเก้ามิลตัวนี้จะเอามาใช้ในการเจาะเพื่อเป็นรูยึดสวิตช์นะครับเป็นรูสำหรับใส่สวิตช์นะครับแล้วก็ hole saw ตัวที่สองจะเป็นขนาดห้าสิบเจ็ดมิลนะครับความกว้างห้าสิบเจ็ดมิลเพื่อเจาะเป็นรูสำหรับพัดลมนะครับเจาะเป็นรูสำหรับพัดลมตัวนี้นะครับแน่นอนในเมื่อมีดอกสว่านก็ต้องมีสว่านนะครับนี่ผมใช้เป็นสว่านแบตนะครับหรือว่าท่านใดจะเป็นสว่านอะไรก็ได้นะครับที่มีอยู่นะครับแล้วก็ไขควงฮะไขควงเอาเป็นแนะนำเป็นด้ามที่สั้นที่สุดเท่าที่หาได้นะครับมันจะง่ายในการขันน็อตนะครับนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหัวแร้งนะครับหัวแร้งเพื่อใช้ในการบัดกรีหลอดนะครับตะกั่วนะครับตะกั่วแล้วก็ฟลักนะครับฟลักหรือว่าน้ำยาประสานตัวนี้จะทำให้เราบัดกรีง่ายขึ้นนะครับจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็ตลับเมตรกับไม้บรรทัดนะครับจำเป็นต้องใช้นะครับรวมไปถึงดินสอในการเขียนนะครับหรือว่าปากกาก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ฉากครับฉาก ถ้ามีจะดีฮะมีฉากมันจะทำให้การวัดกันอะไรเราเป๊ะมากขึ้นนะครับนะครับต่อไปก็เป็นในเรื่องของสายไฟนะครับอันนี้ผมก็จะใช้ตามสีเลยนะครับ W R G B นะครับตามสีเลยเพื่อเวลาเราบัดกรีต่อวงจรเนี่ยมันจะได้ดูง่ายจำง่ายไม่หลงต่อผิดนะครับหรือว่าท่านใดจะซื้อเป็นสีเดียวหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าสีเดียวก็ต้อง mark ให้ดีนะครับนะครับในส่วนของท่อหดนะครับท่อหดผมจำเบอร์ไม่ได้นะครับก็จะมีเบอร์เล็กนะครับเบอร์ประมาณเนี้ยแล้วก็เบอร์ใหญ่หน่อยนะครับเอาไว้สำหรับเวลาเรา เขาเรียกอะไรเวลาจุดจ้ำสายนะครับก็ใช้ท่อหดคุมนะครับมันจะง่ายกว่าแล้วก็ดูดูเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าเราไม่มีท่อหดใช้เป็นเทปเทปพันสายไฟแทนก็ได้เหมือนกันนะครับเมื่อมีท่อหดก็ต้องมีไฟแช็กนะครับในการลนท่อหดนะครับนะครับในส่วนของรูปแบบการทำงานของตัวหลอดนะครับว่าตัวไหนวางยังไงแบบไหนอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะสรุปท้ายคลิปอีกทีนะครับโอเคก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับผมไปเลย อ่านะครับตอนนี้ก็ทำการ บัดกรีเดินวงจรอะไรทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับเหลือแค่ทาซิลิโคนซิลิโคนซิลิโคนนะครับที่ตัวอะคริลิกนะครับก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าก่อนทาผมจะพามาสรุปรูปแบบกับโครงสร้างทั้งหมดของมันก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเปิดออกไม่ได้นะครับไฟซูมเข้ามาอ่าเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นอะคริลิกฝ้านะครับหรือจะเรียกอะคริลิกขุ่นนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมใช้เป็นอะคริลิกดำนะครับในการที่จะบังไฟไม่ให้มันแยงตาเราตัวนี้เป็นความหนาสามมิลนะครับผมตัดความสูงที่สองเซนนะครับส่วนขนาดด้านแนวยาวเนี่ย มันคำนวณ เป๊ะๆไม่ได้นะให้ทำแบบนี้ให้เสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยวัดตรงนี้วัดกรอบนี้นะครับเพื่อทำการไปตัดนะครับเพราะว่าผมคำนวณมาตอนแรกผมตัดพลาดไปนะครับอันนี้ได้ไปตัดใหม่มาอีกรอบหนึ่งนะครับตัวที่ผมบัดกรีนะครับก็แยกตามสีนะครับสีใครสีมันนะครับตัวนี้เวลาเปิดมันจะออกสีสีอ่ะเดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับตัวนี้ผมก็เดินสวิตช์กับไฟไว้ด้านข้างนะฮะ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะมีตัวยางลูกยางทำให้มันดูงานเรียบร้อยขึ้นนะครับในส่วนของสวิตช์นะครับสวิตช์ด้านข้างก็แนะนำให้ใช้เป็นสีแดงดีกว่านะครับพอสีเขียวแล้วมันดูแบบสีเนี่ยมันเป็นเงี้ย มันมันดูไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับสีแดงมันจะดูดีกว่าสีมันน่าจะเต็มกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูไฟกัน นี่นะครับพอผสมสีแล้วนะครับออกมามันก็จะกลายเป็นสีขาวนวลๆนะครับทีนี้พอเราปิดอะคริลิกลงไปเนี่ยมันก็จะทำให้แสงมันนวลนวลตาขึ้นนะครับ smooth ขึ้นนะครับ อ่าทีนี้มาดูรูปแบบนะครับก็อย่างที่บอกผมต่ออนุกรมนะครับตามสีเลยโดยแยก driver ตามสีนะครับ driver จะอยู่บนนี้ นี่การวางข้างบนผมวางงี้นะครับ ถอดไฟกันนะ นี่นะครับ ก็วางรูปแบบนี้นะครับก็ไฟเข้าผ่านสวิตช์ ปื๊ดแล้วก็มาเข้าตัว switching นะครับ switching ก็ทำหน้าที่เป็นจุดรวมไฟด้วยแล้วก็ใช้กระจายไฟให้ตัวพัดลมด้วยตัวพัดลมผม ทำเป็นตัวปลั๊กแบบนี้นะครับเพราะว่าตัวตอนเราซื้อ driver มามันจะมีหัวแบบนี้มาให้นะครับก็เอามาส่วนหนึ่งมาใส่ตรงนี้ฝั่งพัดลมก็จะมีตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่ได้เลย เสียบงี้ปุ๊บแล้วก็ปิดลงได้เลยนะครับรูปแบบมันก็จะเป็นประมาณนี้เห็นนะฮะอันนี้ driver เนี่ยเห็นไหมแยกตามสีนะครับขับแล้วก็อย่างสมมติ W สีขาวนะครับก็ไปลงรูแรกของหลอดขาวหลอดแรกนะครับก็ต่อเฉพาะสีขาวบวกลบบวกลบออกมาจนตื้อจนวนครบวนครบแล้วก็มาเข้าลบขาวอย่างเงี้ยนะครับสีอื่นก็ทำเหมือนกันแต่ทีนี้เราก็ทำการปิดลงเลย ก็จัดเรียงสายให้มันดีครับให้มันลงมาอยู่ด้านข้างนะครับ พอเราเรียงสายลงไปข้างๆแล้วเราก็ทำการปิดพัดลมครับ เห็นนะฮะในฝั่งตบเรียบมันจะมีฝั่งหนึ่งที่เป็น แง่งนะครับแง่งตรงฝั่งหนึ่งเป็นแง่ง slope นะครับอันนี้ slope อันนี้ตรงให้เราเอาฝั่งตรงใส่เข้าไปก่อนนะครับแล้วแล้วก็ตบฝั่ง slope เข้านะครับมันผมจะทำสายนี่ยาวไว้ปะเนี่ย <laughs> เอาด้านตรงเข้าไปก่อนนะครับนี่แบบนี้ นะฮะ จากนั้นก็ทำการตบตบเข้าไปเลยนี่ เห็นไหม สวยงามตามท้องนานะครับผม แต่เปิดพัดลมให้ดูอีกที ตอนมันทำงานพัดลมมันก็จะหมุนด้วย นะฮะ พัดลมก็จะทำงานไปด้วยนะครับ พัดลมก็จะหมุนแบบนี้นะครับแล้วตัวนี้พัดลมก็จะดูดลมเป่าลมเข้าข้างในนะครับแล้วลมจะถูกขับออกด้านข้างนะครับเดี๋ยวผมขอปิดไฟก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าในกล้องมันมันพอซูมเข้าไปแล้วมันมองไม่ชัดนะครับก็เนี่ยนะในรูข้างๆเนี่ยนะครับเวลาเปิดพัดลมพัดลมดูดลมตัวนี้มันก็จะตีลมออกข้างๆนี้นะครับเป็นการระบายความร้อนออกด้านนี้นะครับ โอเคก็เป็นว่าเดี๋ยวเรามาทำการ ติดอะคริลิกกันนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวรอให้ซิลิโคนเขาแห้งนิดนึงนะครับก็น่าจะใช้เวลาอยู่สักเป็นชั่วโมงแล้วมั้งนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตอนเอาไปใส่ในตู้ไม้น้ำมันจะเป็นอย่างไรแสงมันจะได้ขนาดไหนนะครับผม
เนี่ยนะครับอันนี้เพิ่งเอาวางตะกี้เลยนะครับวางคือผมยังตั้งเนี่ยตั้งกล้องได้ กี่นาทีเนี่ย สามนาทีนะครับคายฟองให้ได้เห็นกันทันตาเลยนะครับเป็นเส้นขึ้นมาเลยเห็นไหม ตรงเนี้ย ตู้นี้ตั้งแต่ตั้งมาจำไม่ได้น่าจะเกือบปีหรือเปล่าไม่เคยเห็นไม้คายฟองเลยนะครับตู้นี้ โอ้โหเป็นที่ไฟจริงสุดยอดจริง ตั้งลงไปยังจริงๆมันคายตั้งแต่นาทีแรกๆแล้วนะครับแต่แต่ละลังเลว่าจะเอากล้องที่ตั้งถ่ายอยู่มาถ่ายดีไหมก็เลยเอาโทรศัพท์ถ่ายแล้วกันนะครับโอ้โหคายกันได้เห็นเป็นเส้นเป็นสายขนาดนี้กันเลยทีเดียวนะครับ โหดจัดเลยนะครับ
ชาวร็อคบอกไม้น้ำ